มีคนทักเข้ามาในเพจนะคะ แล้วก็ถามว่าครูครับ ทำยังไงดีภาพในอดีตเนี่ยมันติดตาม จนทำให้เกิดโรคซึมเศร้าไม่สามารถที่จะลืมภาพนั้นได้ครูมี3วิธีที่จะมาแนะนำนะคะ1ก็คือ ทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบในปัจจุบันเนี่ยค่ะอยากได้อะไรอยากทำอะไรทำเลยค่ะ ทำมันเยอะๆเยอะๆเลยนะคะ2ก็คืออย่ากลัวค่ะ เราสามารถเปลี่ยนอดีตได้นะคะ เปลี่ยนอดีตได้ด้วยการทำปัจจุบันในสิ่งที่สำคัญกว่าค่ะ คือกลับไปที่ข้อ1เลยค่ะเราชอบอะไรเราทำอันนั้นนะคะทำเพราะว่าเราทำเยอะๆเนี่ยสมองมันก็จะจดจำว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยที่เราทำอยู่ในตอนนี้มันสำคัญกว่าแล้วภาพในอดีตนั้นอ่ะมันก็จะค่อยๆเลือนหายไปนะคะ วิธีที่3ก็คือ เขียนสรุปเขียนข้อดีที่ได้จากเหตุการณ์